ปาชิลูปาชิลู นะอ่ะ
แม่อันนี้เนี่ยจะอร่อยมากๆเลยนะทุกคนนี่ค่ะ
เลย
ตกใจหมดพี่สาวอะ ไม่ใช่งู มาเปลี่ยนนี่ปลากระทิง ว้าวสองตัวเราด้วยกันอะคือมันแห้งแล้วอะน้ำมาแห้งแล้วก็มาปลามาออกมาค่ะอุ้ยปลาชอตัวนั้น ขอบคุณนะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi ค่ะวันนี้น้องฝนก็พาครอบครัวทั้งหมดเลยนะคะก็มาหาปูหาปลากินค่ะหลังจากที่เราหายหายไปนานทำกระท่อมใช่ไหมคะน้องฝนก็พาพี่สาวนะคะแล้วก็ครอบครัวมาหาปลากันค่ะ และที่สำคัญนะคะ อ่าช่วงนี้เนี่ยน้ำนี่ก็คือน้ำบนดอยอ่ะช่วงนี้คือแห้งมากเนาะแห้งจนแบบเล็กนิดเดียวแล้วนะคะน้ำห้วยที่น้องฝนเคยมาจับปลาเนาะพอมาสามเกตวันนี้ดูเนี่ยโอ้เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะไม่ได้มาจับปลาหลายวันหลายอาทิตย์เลยเนาะวันนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะก็พาครอบครัวเนาะมาหาปลาด้วยวันนี้เนี่ยคุณพ่อมาด้วยนะคะมาทุกคนเลยยกไว้น้องนามูน้องนามูไปสอบค่ะก็ไม่ได้มาด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปลุยเปียที่ทาน้ำเหมือนเดิมนะคะก็หาปูหาปลากินตามธรรมชาติวิถีชีวิตคนดอยแบบนี้นะคะโอ้ลืมบอกไปน้องชายกับพี่สาวนะคะลืมของไว้ที่บ้านนะคะลืมนมลูกหลานน้อยๆของน้องฝนนะคะก็เลยวิ่งกลับไปเอานมให้กับ ลูกนะคะก็เดี๋ยวเราช่วยกันกับคุณแม่แล้วก็พี่ชายแล้วก็น้องฝนนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนที่ทำนะฝั่งนี้ก่อนนะคะที่นี่เนี่ยมันจะเป็นน้ำห้วยที่อ่าเล่นนะคะน้ำห้วยตรงนี้จะไม่ใหญ่มากเป็นน้ำห้วยที่ธรรมชาติแล้วถ้าเกิดว่าเราจับปลาได้เนี่ยฝั่งนี้คือเนื้อปลาเนี่ยจะหอมแล้วก็อร่อยมากจริงอร่อยกว่าแม่น้ำสายอื่นอีกนะคะช่วงนี้บอกกับกระหาปลาเนาะก็คือน้ำมันเละลงไปเนาะบอกเลยว่าหนาวมากจริงหนาวเดี๋ยวติดตามดูว่ามันจะได้ปลาหรือไม่ได้ปลานะคะอย่างนี้แหละโอเว่นยปลาสุดได้ละแรงงานจากออกคาจาลาวิอยู่แม่ลินยันสลิยันงากากานาลิกะอีเดโลแม่ลิสบุติโกคาตะเรงาคาจาวิสควิโอยาเลดาจาวิลิโจยาเกเราเลลินยันสเมวะกะปิลาสิแม่เตเลเลกะงาจาตอยสาเลงาโลกไกกะตะโตฟิสแม่ไปเดี๋ยวไปลุยพร้อมกันเลยค่ะ ตรงนี้นะของเราก็คือกระลำแห้งแล้วนะคะ เหลือแค่นิดเดียวตรงนี้ค่ะ ก็น้ำแห้งแล้วก็เราก็จะเห็นปลาช่อนที่มากระโดดไปกระโดดมานะคะ เมื่อกี้น้องฝนเนี่ย แค่เอาอะไรนะ เอาก้อนหินนะคะยกออกนี่โอ้ปลาช่อนตัวใหญ่นอนอยู่นอนอยู่ใต้ก้อนหินนะคะอุ้ยปลาเยอะนะแสดงว่าที่นี่เนี่ยยังไม่มีคนมาจับนะคะ ปีนี้ก็เลยทำให้มีปลาเยอะแน่เลยค่ะ ก็เรารู้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะวิ่งน้ำตรงนี้ก่อนว่าดูซิว่าปลาเนี่ยมันจะออกมาตัวใหญ่หรือเปล่านะคะ วันนี้ก็ดีใจมากเลยเนาะเป็นอ่าช่วงนี้เนี่ยก็คือช่วงที่หาปลานะคะ ก็อาจจะทำคลิปอ่าสามกรรมอะไรอย่างนี้เนาะแต่มาคือความสุขนะคะน้องฝนชอบมากเลยเนาะชีวิตแบบนี้ที่ได้อยู่กับครอบครัว แล้วก็ใช้ชีวิตบ้านๆอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าอีกหน่อยเนี่ยบนดอยก็คือจะกลายเป็นเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าความเจริญอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มเข้ามาถึงแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราก็ไปช่วยกันจับปลากันดีกว่าค่ะ ดูซิจะสนุกจะตื่นเต้นขนาดไหนนะคะ อยากให้พี่ๆได้มาสัมผัสบรรยากาศช่วงนี้มากๆเลยนะ ช่วงนี้บนดอยนี่อากาศก็คือหนาวหนาวนะคะอีกาฟิวแม่เลยติปอะไรงาจะไกอยู่แม่ งาจะเขากันเนี่ยเลยอาชุท่าฮับสุดเลยปะได้คูติกะชื่อชื่อชาลาไม่รู้ปอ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 อะไร จะคนนี้กันเนี่ยสาลีกันนะกันนะเลยดาเจ้าแม่เลยกาฟิเจ้าเหรอ ใครกันแล้วไปกูอย่างนี้
回家做哪家？
คุณแม่บอกกลัวหลานแล้วให้ยกโก้หีนิดนึงนะคะ
做哪家？他不是都不呗。
อายุมากแล้ววันนี้หลานๆก็มาแล้วเนาะโอ้คุณพ่อไม่รอแล้วคุณพ่อไปแล้ว คุณพ่อชอบหาปลา หนุนไปแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยมีทั้งหลานเต็มไปหมดถ้าน้องนำคุณปลานี่น่าจะสนุกมากเลยนะ วันนี้คุณขี้โมไม่มาด้วย ไปเดี๋ยวไปลุยกันค่ะ ไปหาปูหาปลากินค่ะ วันนี้น้ำกำลังแห้งแป๊บเดียวก็สนุกสนานกันเลยเนาะ
呀喂，呀呀呀呀！八十六，八十六，呀呀！
โอ้ ปลามันก็จะอยู่ในซอกแบบนี้
啊，这看那个。
ปลากาน้อยได้แล้วนี่
แค่เก่าเปียว
โอ้ แม่นี่ก็คือแบบอันนี้มาเลยเสียดายแค่ได้ปลาแค่ตัวเล็กนิดเดียวเอง ดีใจมาก ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปเลยไปไปไป ไปหาปลาไปไปจับปลา ว้าวสนุกสนานไปเลยนะคะ
我你看一下我，
ปลาเนี่ยยังไม่เห็นเลยอ่ะ
我那不钞票一个个发了。
อ่ะบอกแล้วเถอะ เข้าไปข้างในแล้วอ่ะอ่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆหาไปแบบนี้นะคะอู้คือมาจากไม่มีปลาแบบใหญ่ๆนะทุกคนมาจะมีแค่ปลาแบบอันนี้นะคะปลาทรายที่มาเป็นแบบนี้ปลาบุตรทองปลาทรายนะคะ โอ้จะข้าวจิ๋ว เดี๋ยวจะเข้าเลยเนาะ แบบนี้ก็จะมีทั้งปลาขาวปลาอะไรต่างๆเลขที่สามครั้งก็คือจะเป็นแม่อันนี้นะคะแม่อันนี้เนี่ยจะอร่อยมากๆเลยนะทุกคนนี่ค่ะ จะเป็นแม่ชนิดนึงชนิดนะคะถ้าปลาอันนี้เนี่ยถ้ามันไม่เออแมงอันเนี้ยถ้าแม่น้ำที่ไม่สมบูรณ์มันก็ไม่ออกนะคะมันจะเป็นอ่าอันนี้ที่แบบยังไงอ่ะมันเป็นธรรมชาติที่หากินยากด้วยนะคะแทบจะไม่มีแล้วอ่ะบนดอยอ่ะหายากจริงๆนะคะแบบนี้เนาะแล้วก็มันจะมีแมงอีกชนิดหนึ่งนะแมงอันนั้นนะน้องฝนก็ชอบกินอันนั้นนี่อร่อยกว่าแมงชนิดนี้อีกนะคะไม่รู้ว่าภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรบ้างนะคะถ้าใครรู้เนี่ยอย่าลืมเม้นใต้คอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะวันนี้หาเปลือกมาสนุกมากๆเลยค่ะ ก็จะอาจจะเสียดายหน่อยนิดนึงนะคะเพราะว่าหลานๆน้องฝนมาด้วยเนาะค่ะก็ไปเดี๋ยวเรามาจับปลากันต่อค่ะ ว้าวนี่ไง ปลาทรายหรือว่าปลาเอ้ยมันนี่คือจะเป็นปลาซิว
ปลาปลาซิวค่ะ
ปลาซิวเนาะ
ใช่
ปลาซิวมาจะอุ้ย สรุปแล้วปลาของฉันมันหายไปหมดแล้วเนี่ยนี่ วันนี้ก็คือจับปลายากหน่อยนิดนึงเพราะว่าน้องฝนไป อันนี้มาน้ำเล็บมันยาวอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนี่ไง ก็ได้ปลาอยู่นะ มันจะเปลี่ยนบรรยากาศไปในตัวไปในอันนี้เลยเนาะครอบครัวเราเลยนะคะมันจะเปลี่ยนบรรยากาศด้วยจากที่เรานั่งกินข้าวที่บ้านนะคะเราก็มาหาปูหาปลาแบบนี้ที่ ที่ในอันนี้นะคะ ในแม่น้ำแล้วมันจะอร่อยมากถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ปลาเยอะ เราก็สามารถหาผักต่างๆอย่างเนี้ยใส่เข้าไป ก็อร่อยมากเลย เนี่ย
有钱。
快快过来。
嗯？
你你你你看你，
เอาละ 东西。
你你那皮到哪不能喏？
我不要。我过够了，嗯？
哎，那不到不行。
我个拖忙不。
แม่ข้าวแพ้จับปูไม่ออกข้าวจะเว้ย อันนี้ขอว่า
มาดูไกลๆค่ะนี่เลยอุ้ยหัวออกมาแล้วว้าวสองตัวเราด้วยกันอ่ะคือมันแห้งแล้วอ่ะน้ำมาแห้งแล้วก็มาปลามาออกมาค่ะอุ้ยปลาชอตัวดำๆนี่ อะไรอะ นี่ได้แล้วโอ้โหนี่นี่ตัวนี้ตัวนึง เดี๋ยวเราใส่ถังก่อน จะให้น้องฝนจับปลา ได้แล้วนะคะก็จะไปแบบนี้ไปปลาก้านนะคะอุ้ยมีอยู่นะคิดว่าจะจะไม่ได้ปลาซะอีกแล้วนะคะแต่ เราต้องวิ่งนะให้แห้งกว่านี้อีกนะเพราะว่ามันยังไม่สุดอ่ะอุ้ยปลาเยอะมาก ปลาบนดอยเนี่ยมันจะไม่ใช่เหมือนปลา
不谢不谢不谢。
ตกใจหมดพี่สาวอ่ะ ไม่ใช่งู มาเปลี่ยนนี่ปลากระทิง
บือก็ไม่บือ
ไม่ใช่ปลากระทิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาเป็นปลากระทิงค่ะพี่สาวโกหกเราเฉยว่า โอ้โห พี่สาวเนี่ยหล่อนอกฝนจนได้นะ <laughs> คิดว่ามาจากไปปลาแบบเออไม่ใช่สิมาไปคิดว่ามันเป็นงูไงแต่ไม่ใช่นี่แหละความอร่อยก็คืออยู่ตรงนี้นะคะเราก็ใส่ในถาดแล้วเดี๋ยวช่วยกับวินาวินาอีกนะคะแล้วก็หากันต่อค่ะสนุกสนานไปเลยจะได้ยินเสียงเด็กเราเด็กๆร้องไห้ด้วยร้องเพลงให้ฟังด้วยนะคะไปค่ะลุยไปจับปลากระเต่าหนุ่มคุณแม่ก็คือกำลังสนุกมากๆเลยเนาะหาปูหาปลาเนี่ยความชอบเลย สุดยอดค่ะ แต่ค่ะแต่ตอนนี้เนี่ย
เนี่ย
เรารีแล้วนะคะเพราะว่า น้ำเนี่ยน้ำของเราก็คือรีอ่าไหลลงมาหมดแล้วเนาะ ปลาเยอะอะ ช่วยๆกันหาปลาเนาะเป็นยังไงบ้างคุณแม่ก้าหมดแล้วอ่ะ
也是这个，那那侬不要我这个呢？
ไง ไง ใช่หมดแล้วไง
切可呀，那那，皮带皮带公发，
ใช่หมดแล้ว งั้นป้าหมดแล้วจ้ะ
啊不好，我爸我不他妈这个咋的你了？
แม่บอกว่ามีพ่อบอกยังไม่ได้โดนมือเลยนะคะ ก็สลับถือก็แล้วก็สลับอ่าการนะคะ หาปูหาปลาไปเนาะวันนี้เนี่ยทั้งวันเลยค่ะ มันก็จะอยู่ในโซ่เหียอะไรต่างๆเนาะปลาปลาห้วยปลาธรรมชาติแบบนี้ค่ะ
那么，你我这个。
อันนี้คือจะเป็นแมงอีกชนิดหนึ่งที่น้องฝนบอกนะคะ แมงชนิดเนี่ยอร่อยนะคะ เป็นเหมือนแบบแมงแมงที่แบบเหมือนเหมือนรถไฟเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มันคล้ายๆจะเป็นเหมือนรถไฟเลยอะแต่อร่อยมากอันนี้เนี่ยนาราเธอจะกินสดๆให้โชว์โชว์พี่ๆหน่อยไหม
ไม่กี่ค่ะ เขาไม่กินสดๆกันนะคะ
<laughs> คิดว่าจะกินสดๆโชว์ซะหน่อย
เมื่อกี้ปู่ก็ตาหาอยู่ปู่บอกว่าเมแบบนี้อร่อย
ใช่ มันอร่อยจริงๆนะแมงชนิดเนี่ยโหคือ
เมื่อตะขาเลยเนาะ
ใช่เหมือนตะตะขาตะขาบแม่น้ำอ่ะ
ใช่ค่ะ
สองปีที่แล้วสองสามปีที่แล้วอ่ะโอ้โหไม่พอใจเลยเหรอแค่บอกว่ากินให้โชว์สดๆเนี่ยอ๋อคิดว่าไม่พอใจสองปีที่แล้วเนี่ยน้องฝนบอกว่าจะบอกว่าเราไปหานี่ก็คือได้เยอะเนาะที่แม่น้ำคามอะได้ปูเป็นเต็มฐานด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่หัวแม่ค้าเยอะนะคะเพราะว่าแม่น้ำก็ใหญ่ค่ะ
ใช่ใช่แต่แม่น้ำใสนี่เนี่ยปลามาอร่อยก็เลยส่วนน้อยเนาะจะได้ปลาไม่ค่อยมีปลาเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะแม่น้ำนี่ปลาโช่ไม่ค่อยมีนะคะมีแต่ปลาไซจะเยอะค่ะ
ใช่ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปช่วยกันหาจับปลากระต่อค่ะวันนี้เนี่ยน้ำมูไม่ได้มาด้วยน่าเสียเสียในบรรยากาศมากวันนี้
ใช่ค่ะไปเราไปจากกัดไม่ <laughs>
ไม่ได้ถ่ายคลิปนานหรือว่ายังไงเนี่ยหรือว่าหรือว่าในใจนี่คือกำลังคิดว่าเออเย็นนี้เนี่ยจะทำส้มตำหรือว่าจะทำอะไรจะมีลูกค้าไหมใช่ไหม
ใช่ ค่ะขี้อยู่นะคะตอนนี้ขี้อยู่
คิดเยอะไปนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นแม่ค้าขายส้มตำบนกระท่อมนะคะชมวิว Namfon Khondoi ครับบนค่ะหาปลากระต่อค่ะ
ก็เอาไปก็เอาไป
ปลาจับปูหนึ่งตัวมีปลาจับปูหนึ่งตัวได้แล้ว
มั่ม
มอม
เคยได้อยู่
นี่ปลาปลาชอบปลาปลาชอบ
มากันจออาปา下边这些，
下面快
这这这爸爸，这这这这这，
哦，
爸爸说，
哎，
来，老板。
อุ้ย ปลาเขาแบบนี้หากินยากนะคะ
这俺来没嘛？
อะไรไม่มา
ปลาซิว
ยกงับไฟงับไฟปลาเขานะคะนี่ ปลาเขาแบบนี้หากินยากนะคะ
这俺来没嘛？
อะไรไม่มา
และแล้วเราก็จับปลาสิ้นสุดแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็สนุกสนานไปเลยค่ะ แป๊บเดียวนะคะ เหมือนเหมือนตอนแรกที่เราก้าน้ำอ่ะมาจากน้ำมาเพราะว่าวันนี้คนเยอะก็เลยได้จากแค่แป๊บเดียวก็สุดท้ายแล้วนะคะ ปลาก็เดี๋ยวเราไปลุ้นที่สวีกันนะคะ คุณแม่เนี่ยวิ่งออกวิ่งออกวิ่งออกอย่างเดียว
哦，这我也干嘛叫了嘛？
ค่ะ
我也干嘛叫了没？
เรามาลุ้นที่สวีกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยน้องชัยก็เตียก่อไฟแล้ว
来了没？
ว้า
哎，
这麻烦，
ว โอ้ ได้อยู่นะในสวีนะคะ
这可讲，
เดี๋ยวเราให้พี่ชัยเขาเทออกมาดูว่ามันจะ
我那就
我没有
เป็นยัง
破了。
个
ไงเนาะ
对了。
แต่ที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ปลา มันคือทราย
ใส่ค่ะ
คือเข้าใจไหมคือทุกคนอะถ้ามีปลาอยู่ตัวละตัวสองตัวก็จะบอกว่าเยอะมากปลาตัวใหญ่มากมันจะเป็นแบบนี้นะจริงๆแต่ที่จริงอะใส่ทั้งนั้นเลย
ใส่ค่ะ
<laughs> ไปเลยไปดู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 ที่พี่ชายกันนะคะใครก็เล่นกับป้าอย่างนี้ค่ะเวหมอล่ะ
我我，
หมอล่ะ
嗯，干。
ได้อยู่ค่ะอามางัดสัจจากาเลยปะได้กุจ้าล่ะมาจ้าเลย
俺是的家有，俺是的。
<laughs> คุณพ่อเจ้าปลาเหลืออย่างเดียวนะบอกปลาเยอะนะโอ้สนุกมากๆเลยมีความสุขนะคะ วันนี้ไปไปรูปพี่ชัยกัน ถือไซขึ้นไปเยอะเลย ไปค่ะ
这波来破娘没来。
ว่ามันมีไซหรือมันมีปลา ให้ควายเนี่ย
อืม
แทนแท้
โอ้
ว้าว
กะ这个别咯。
อุ้ยมีอยู่เนาะคือน้องฝนกลัวอย่างหนึ่งนะเวลาเก็บปลาแบบเนี้ยกลัว แม่มาจากการอะอุ้ยปลามีนี่ไง โอ้ยปลาเหลือก็มีอยู่นะปลาเหลือก็ได้อ่ะ ดีใจดีใจวันนี้ได้ปลาเยอะเลยเดี๋ยวเราเก็บใส่ในถาดแล้วก็แยกปลาก่อนค่ะ ปลาที่เราหามาได้วันนี้ก็ได้เท่านี้เลยนะคะว้าวก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะก็ได้หนึ่งมื้อค่ะเดี๋ยวน้องฝนก็จะเอาขี้ปลาออกแล้วก็ทำความสะอาดกันนะคะก็แบ่งกันไปเนาะเดี๋ยวพี่สาวกับน้องนาราก็เขาก็จะไปเก็บผักกูดนะคะไปเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดปลากันก่อนค่ะ
ระหว่างรอทำความสะอาดปลาเราก็จะมาเก็บผักกูดกันนะคะ
啊，拜，那天不要吃账。ได้แล้ว ตกแน่ตกแน่ แล้วพี่กูตกแน่ตอน 啊，啊，巴啦，那边阿拉那个。
หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงกันเลยนะคะ ก็จะมีพริกสดที่ตามมากับ กระเทียมที่บ้านนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะทำเมนูหลาค่ะ ก็ผสมกันเลยนะคะ ว้าวสีสันคือน่าทานมากค่ะทุกคน บรรยากาศวันนี้ก็เต็มไปด้วยความสุขทั้งนั้นเลยนะคะ ก็พี่สาวทำกับข้าวค่ะ วันนี้น้องฝนไม่ได้ทำนะคะ จะลองชิมดูฝีมือพี่สาวว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
一个什么那个的。
อย่างเดียวเลยค่ะ นี่เนี่ยจะเป็นเมนูลับของเราในวันนี้นะคะระหว่างรออันนี้สุกเนี่ยเราก็ไปทำอะไรอะไรกินกับอันนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปกินมะม่วงกันกับครอบครัวรอให้สุกอย่างเดียวเลยค่ะ กับอ่าอันนี้นะคะ ลาปลาของเราค่ะ แล้วก็จะกินมะม่วงอะไรกันนั่งเล่นคุยกันอะไรอย่างนี้กับครอบครัวของน้องฝนนะคะ ก็สนุกสนานกันไปเลยนะคะ วันนี้เนี่ยคนเยอะด้วยดูน้องฝนเชื่อได้เลยว่าวันนี้เนี่ยน่าจะอร่อยมากๆเลยนะคะ เราจากที่นั่นก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวให้คุณพ่อกับคุณแม่ชิมนะคะ ว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ว้าว วันนี้ก็คือจะมีเมนูปลากับ ก็คือผักกาดผักผักกาดดองนะคะผักกาดดองที่ผักของคุณแม่ที่เรามาดองเนาะ เห็นจึงยังแม่สา มีแต่ผักกูดนะคุณแม่ คุณแม่วันนี้ขยันจับปลามากๆเลยนะคะ เรามากินพร้อมกันเลยค่ะ ให้คุณพ่อกับคุณแม่เปิดแล้วนะคะ
อืมแล้วเราก็จะปลาเลย
มากินข้าวพร้อมกันค่ะ วันนี้เราก็ใช้มือกินข้าวนะคะ ว้าว แล้วร้อนเลยนะคะปลาห้วยธรรมชาติสดๆค่ะนี่ไง ตัวหนอนน้องฝนได้กินละ <laughs> ปีนี้ก็คือปีแรกที่เราได้กินตัวหนอนนะคะ ว้าว กินด้วยกันค่ะ หนอนหนอนตัวเนี้ยพอเรากินเข้าไปนะ มันก็จะไปแตะในปากของเราแตะแบบนี้อร่อยมาก จะเราแม่งาสาติเจ้ายัน พ่อแม่จ้าเราแม่ถูกกะลุยกระเป๋างางาสาจ้าจะลาเวปอยวินได้แหละ
นั่นจ้ะ
แม่จ้าเลย จ้าเลยเลยก็จ้าเราแม่ อร่อยมากๆเลยนะคะ เนื้อปลาสดๆมันก็มีความหวานเนื้อปลาแน่นมาก หวานสดอร่อยมากเข้ากันทุกอย่างเลยนะคะ และแล้วเราก็กินข้าวอีกแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็อยู่กับครอบครัวแบบนี้ค่ะเป็นวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ ถึงแม้ว่าเมนูเนี่ยมันจะไม่ค่อยอันนี้เนาะมันจะไม่ได้เป็นแบบหรูหราแต่เราก็กินกับครอบครัวเนี่ยน้องฝนว่ามีความสุขมากเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเปรียบบรรยากาศที่เรานั่งกินที่บ้านแบบนี้นะคะ มากินข้างๆน้ำห้วยเนี่ยเย็นอร่อยไปอีกค่ะ ก็ขอให้ทุกคนได้ชมคลิปสนุกนะคะ อย่าให้น้องฝนถ่ายคลิปอะไรแบบไหนก็เม้นมาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปน้องฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสาวน้อยคนนี้ และที่สำคัญด้วยกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้น้องฝนด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย